ชาวเน็ตหลงรักทหารหญิงเดินผ่านกล้องแค่ไม่กี่วินาทีแต่ออร่าสะกดทุกสายตาแค่เห็นครึ่งหน้าทำใจละลายข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่กลายเป็นไวรัลชั่วข้ามคืนบนโซเชียลมีเดียสำหรับคลิปสั้นที่ถ่ายติดหญิงสาวในชุดเครื่องแบบทหารกำลังเดินอย่างมั่นใจบนท้องถนนหลังพิธีสวนสนามเนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปีวันแห่งชัยชนะในการปลดปล่อยภาคใต้และรวมชาติของเวียดนามแม้คลิปจะถูกถ่ายจากมุมไกลไม่เห็นใบหน้าชัดเจนแต่กลับดึงดูดผู้ชมจนต้องกดดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยพลังของอารมณ์ภาพการตัดต่อพร้อมดนตรีที่เข้ากันอย่างลงตัวทำให้ยอดเข้าชมพุ่งทะลุ 3.9 ล้านวิวในเวลาเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นหลังจากถูกโพสต์ผ่านทาง TikTok ผู้คนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เพียงแค่เทคนิคการถ่ายทำเท่านั้นที่ทำให้คลิปนี้โดดเด่นแต่ออร่าและบุคลิกสง่างามของหญิงสาวในคลิปคือสิ่งที่สะกดทุกสายตาเธอสวมเครื่องแบบเต็มยศของหน่วยนักรบหญิงถือหมวกไว้ในมือและเดินอย่างสง่างามบนถนนกลางเมืองด้วยรูปร่างสูงโปร่งคาดว่ามีความสูงราว 170-175 เซนติเมตรพร้อมเรียวขาที่ยาวได้สัดส่วนทำให้แม้เพียงก้าวเดินธรรมดาก็ยังดูมีพลังแบบซีนในหนังแม้ใบหน้าจะถูกปิดไว้บางส่วนแต่ผู้ชมจำนวนมากเชื่อว่าเธอสวยจับใจและเต็มไปด้วยเสน่ห์จนไม่สามารถละสายตาได้คอมเมนต์ส่วนหนึ่งจากชาวเน็ตบอกว่าเดินแค่ไม่กี่ก้าวแต่พลังนางเอกล้นจอดูแล้วใจเต้นเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดูวนไปมา10 รอบยังไม่เบื่อเลยเธอมีเสน่ห์มากจริงๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสูงขายาวเดินอย่างมั่นใจแบบนี้ใครจะไม่มองคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอยากให้มีคลิปทหารหญิงแบบนี้เยอะๆเลยดูแล้วภูมิใจแทนประเทศเขาทั้งนี้ก่อนหน้านี้ก็มีภาพของทหารหญิงในพิธีสวนสนามเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลามไม่ว่าจะเป็นความพร้อมเพรียงความสง่างามหรือแม้แต่รูปลักษณ์ที่งดงามผ่านเลนส์กล้องและจอทีวีคลิปดังกล่าวจึงไม่ใช่แค่ไวรัลธรรมดาแต่ยังเป็นอีกหนึ่งภาพสะท้อนของความงดงามทั้งภายนอกและภายในของผู้หญิงในเครื่องแบบทำให้ผู้ชมทั่วโซเชียลต้องตกหลุมรักโดยไม่รู้ตัวขอขอบคุณข้อมูลจากsanookขอบคุณค่ะ